สวัสดีครับทุกคน ได้เวลาปล่อยแนวทางหวยรัฐประจำวันที่ สิบหก เดือน แปด ปี หกเจ็ด ก่อนอื่น ออกตัวก่อนว่าช่องสบายดีบ้านอุ่มไผ่เป็นช่องน้องใหม่ อาจจะมีตะกุกตะกักบ้าง ไม่เป็นมืออาชีพบ้างก็ขออภัยไว้ล่วงหน้า สำหรับ หวยก็มันไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับทุกคน แต่ก็ปีหนึ่งก็ ผิดไม่กี่งวด สำหรับเลขสามชุดนี้ แต่จะเป็นแค่เลขสองตัวนะครับทุกคนส่วนตัวที่สาม ตัวหน้า ก็ให้ทุกคนหามาใส่เอาชอบเลขไหนก็ จับมาใส่เอา แล้วก็เลขชุดพวกนี้มันจะเป็นเลขท้ายสองตัวแน่นอนถ้ามันเข้า รอบนี้มีเลขน้อยหน่อย รอบนี้ชุดแรกมีแค่เจ็ดตัวครับทุกคน ชุดนี้มันเข้ามาแล้วสองงวด ล่าสุด รอบที่สามนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไหม ก็ให้เพื่อนดูเป็นแนวทางไว้นะครับอย่าเพิ่ง ไปเน้นอะไรกับมันมากนัก แต่คิดว่าไม่น่าจะเข้านะงวดนี้ตัวนี้ ชุดที่สอง ชุดที่สอง ความจริงชุดนี้มันมีเลขอยู่ประมาณยี่สิบห้าตัวนะครับทุกคน แต่งวดนี้ตัดลงมาเหลือแค่เจ็ดตัว เพราะมันไปซ้ำกันกับชุดแรกกับชุดเด่นอยู่หลายตัวพอสมควร เลยตัดให้มันเหลือแค่เท่านี้ ชุดนี้ก็จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ที่เข้าบ่อยๆก็จะเป็น ชุดที่หนึ่งกับ อีกชุดหนึ่งนะผมทำให้ดูชุดที่มันเด่นวันนี้ ชุดที่สามจะเด่นชุดนี้ครับทุกคน ส่วนตัวจะชอบเลขแปดงวดนี้ ชุดนี้มันไม่เข้ามาแล้วสองงวด ปกติถ้ามันเข้ามันจะมาเข้างวดนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนให้เพื่อนๆดู ไปก่อนอย่าเพิ่งเน้นมันก็ได้ดูไปสัก สามสี่ งวดว่ามันจะเข้าไหม แล้วค่อย ตัดสินใจว่าควรจะซื้อชุดไหน ถ้าเล่นก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายชุดเด่นงวดนี้ ชุดแรกกับชุดที่สอง ไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าไหมงวดนี้ ส่วนเลขเบิ้ลก็น่าสนใจนะครับงวดนี้ สำหรับงวดนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนเอาไว้งวดหน้าผมลงให้ดูใหม่ สวัสดีครับ